สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีก็รู้สึกว่า เราก็ผ่านไปอีกปีนะ
ใช่ครับยังไม่แก่ใช่ไหมอาจารย์
ยังไม่แก่เอ้ยไม่แก่
อ๋อ
ก็เรียกว่าโตขึ้นโตขึ้น
โตขึ้นอืม
<laughs> อายุมากขึ้นนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
ก็เราวันนี้จะปีนี้เราว่าใหม่ๆเราจะคุยเรื่องใหม่ๆดีไหม
ก็ดีครับฮวงจุ้ยก็ดีนะอาจารย์
เออเรื่องเรื่องต้นไม้
อ๋อต้นไม้อ๋อ
เรื่องไม้มงคลเรื่องไม้ต่างๆที่เราจะปลูกในบ้านนี่นะ
ครับ
บางคนไม่รู้นะ
เหรอครับ
สมัยนี้คนรุ่นใหม่นะไม่รู้เลยนะ
ใช่เดี๋ยวนี้อยู่แต่ในเมืองครับอาจารย์
เออ แล้วมันสายมูด้วยมันโอ้โห
อืม
ผมเห็นตามไอ้ร้านไอ้ไอ้ขายขายขายไม้ขายนะ ขายไอ้พวก
พันไม้เหรอ
พันไม้พันไม้ไหม
อ่า
เยอะนะโอ้ริมถนนเนี่ยเยอะนะ
ครับ เยอะครับ
ชอบเล่นกล้วยไม้ไม่ใช่เหรอคุณ
โอ้ผมเล่นทุกทุกต้นไม้เลยครับ
แล้วต้นไม้เลยเหรอ
โอ้ผมเล่นหมด
มีไม้อะไรมั่ง
ไม้มงคลก็เล่นอยู่แล้วใช่ไหมพวกไม้ใบอะผมใหญ่ผมเล่นไม้ใบ
เออไม้ ไม้ใบ
แล้วก็
ไม้ดอก
อาจารย์รู้ไหมครับว่าถ้าโอ้ยนี่ผมเห็นกับ ทำมากับตาเลยเฮ้ยเห็นกับตา
ทำมากับมือทำกับตาค
ทำมามือเออุใช่ครับ
ณเอาตาไปทำเหรอ
ทำกับมือเห็นกับตา
เออ เออเออ
ผมปลูกต้นยอนะครับ
ยอเออเป็นไงไง
อ่าอยู่ อยู่ทางทิศใต้นะครับ
เออเออเรื่องไง
ออกเฉียงไปทางตะวันออกเฉียงใต้หน่อย
เออเป็นไง
มีแต่คนยกยอปอปั้นครับ
<laughs> คนยกยอคุณเลยเหรอ
ครับต้นยอเนี่ยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะอาจารย์
เออเออเออ
และอีกทิศหนึ่งนะครับอาจารย์
เออ
ทิศเดี๋ยวก่อนเหนือใต้ทิศตะวันตก
เออ
ถ้าอยากถ้าเราไม่อยากจะตกตามทิศนะครับ
เออ
ต้องปลูกต้นมะยม
มะยม
อ่าครับ
เออ
มันจะทำให้ถ้อยคำวาจาเวลาเราเจรจาใครนะสำเร็จอาจารย์
เขานิยม
ครับขนาดคนที่แม่งกดโกรธกันนะครับ
ก็คน
เออ
เพราะ
อยู่ดีๆก็เข้ามาคุยกับผม
อะไร
ครับผม
นิยมชมคุณ
ใช่
เออเข้าตาเข้าตาเข้าตา
โอ้ แต่ว่ามีแต่แก่ๆนะครับแต่สาวไม่มี
<laughs> เอาแก่ก็ดีมาเออแก่แก่ดี
นะครับ อ๋อ
มีเงินเออเอาไหม
ครับ เออ
แล้วมีต้นอะไรอีกอ่ะเอออยากจะรู้นะต้องสนใจแล้ว
ทิศใต้นะครับ
ที่ใต้
ประมาณตะวันตกเฉียงใต้ต้องต้นมะกรูดครับ
เออ มะกรูด
ใช่ครับ
มันดีไง
โอ้โหมันทำให้ทูตพูดผีปีศาจเนี่ยไม่กล้าเข้ามาในบ้านเราครับ
เออ
ใช่ครับ
เออเออนี่มะกรูดนะ
มะกรูดครับ
แล้วมีประโยชน์ด้วยนะ
มะกรูดหรือมะนาวนี่ได้หมดเลยครับ
เออมันมีประโยชน์ด้วยนะ
มีประโยชน์ด้วยครับ
โอ้นี่มะกรูดมะนาวมะยมเลยนะโอ้โหดีมากดี้มาก
ใช่ครับโอ เนี่ยคือต้นไม้ที่มันหาง่ายครับ
แล้วมะตูมมีตัวไหมมะตูม
มะตูมไม่ได้ครับ
ทำไม
เดี๋ยวระเบิดลง
<laughs>
<laughs> ทัวร์ลง
มันต้นไม้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกระเบิดมันต้นไม้
อะไรครับ <laughs> ก็มันตูมครับ
ตูมมันตูมมันตูมมันตูมอ่อนนี่โอ้โหกินต้มเอาเอาเครื่องมา ทำเป็นฝันฝันฝันใช่ไหมตากให้แห้งนะ
ครับ
เอามาชงน้ำชากินอายุยืนนะ
ครับ
สุขภาพดี
ครับ
เซ็กดีด้วย
โอ้แล้วครับ
เออมันตูมอ่อนเนี่ยเออ
อ๋อ
ลองไปปลูกดูสิ
ครับ
เออ
อ่า
ไม่ชอบว่าตุมตุม
อ๋ออ๋อ
แล้วมีที่ไหนไหม
ทิศตะวันออกจาน
เอาต้นออกมีอะไร
ตะวันออกนี่เลยนะต้องปลูกต้นไผ่
ต้นไผ่ไผ่มันมี
อ้าวไม่ว่าไผ่เงินไผ่ทองไผ่กวนอิมได้หมดครับ
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วแล้วไผ่ไผ่ลวกอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันป้องกันเลยนะพวก
มีไผ่ลวกไผ่หน่อไม้นะ
ศัตรูเออใช่ครับ
ไผ่ตรงอ่ะปลูกได้ไหม
ไผ่ต้องได้หมดครับขอให้เป็นไผ่
ไผ่เป็นไผ่นะ
ใช่ครับมันเหมือนกับเป็นไผ่ที่ว่าป้องกันเราอะพวกศัตรูพวกที่คิดร้ายกับเราอ่าใช่สิ่งที่ไม่ดี
เออ อ๋อสิ่งไม่ดีนะ ป้องกันได้โอ
ป้องกันได้ค้รับแม่
แหมคุณ คุณนี่รู้จริงๆนะ
ครับ
ศึกษาจริงๆ
ใช่ครับผมมีอาจารย์เหมือนกันครับ
โอ้ที่ ดีเลย
ก็อาจารย์เก่งกาจเนี่ยครับแหม
<laughs> ดีแล้วดีแล้วจะได้สืบทอดนะนะ
ครับ ครับผม
แล้วอะไรที่ห้ามปลูกบ้างหนึ่งเนี่ย
ห้ามปลูกก็พวกไอ้พวกไอ้สมบัติอะไรนะเขาเรียกว่าต้นหวายต้นอะไรพวกเนี้ย
เออพวก เออ
ต้นไทร
เออเออ
ต้นใหญ่ๆพวกเนี้ยครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
อ้าวเขาเขาโบราณเขาก็บอกอยู่แล้วพวกนี้มันมีพวกพูดผีหรือว่าอะไรที่เขาสิงที่ดูมันต้องอยู่ตามวัดหรือว่าอยู่ตามที่
อ๋อปลูกตามวัด
ใช่ครับต้นไม้ใหญ่อะ
มันอย่างนี้มัน คือที่เขาไม่นิยมปลูกในบ้านเลยไหม
เพราะอะไรครับ
มันรากอะไรต่างๆมันเยอะกิ่งกิ่งก้านมันแตกเยอะ
อ๋อ ใช่ครับ
เดี๋ยวเวลาพายุลมมาพัดมันจะไปกวาดหลังคาบ้านพังหมดอ่ะ
ทั้งเออนะ
แล้วก็ต้องไปปลูกในวัดที่พื้นที่เยอะ
พื้นที่เยอะๆครับ
เออ
โอ้
เออนี่คุณก็รู้ดีนะ
ใช่ครับ
ต้นยางเขาก็ไม่ปลูกในวัด
เออ
ไอ้ต้นรู้ไหมเขาไม่ปลูกนะ
ต้นอะไรครับ
ต้นงิ้ว
โอ้โหใช่ใช่โอ้อาจารย์
เพราะไอ้ต้นไม้ที่ปลูกในเมืองนรกนะ
ครับ
อย่าไปปลูก
อืม
มีต้นงิ้วมีต้นอะไรบ้างเออ
ก็พวกต้นไม้ที่เป็นมีหนามอะ
มีหนาม
ใช่ครับ
งิ้วต้นงิ้วไง
นิ้วก็มีหนามอ่า
เออ แล้วมีอะไรมีหนามอีก
นิ้วแล้วก็เอ้ยผมไม่ค่อยใช่ไม่ค่อยอยากไปนรกด้วยก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจเรื่องต้น
<laughs> ไม่คือไม่ไปนรกก็ดีแล้วแต่ถ้าคุณไปปลูกต้นไม้นรกเดี๋ยวนรกมันจะมา
<laughs> ครับ ใช่
เออรู้ป่ะ
ควรควรปลูกบันไดสวรรค์ครับ
บันไดสวรรค์
อ่ามันเป็นอันนี้เป็นไม้มงคล
เออเป็นไงเป็นไงบ้าง
มันเหมือนต้นแบบว่าขึ้นไปเป็นอย่างเงี้ยยื้อไว้มันจะขึ้นไปเหมือนไปสวรรค์นะครับ
อะไร
อ่า
ไอ้ เก๋ดีนะ
ครับ
มีไหมมีไหม
มีครับผมมี
เออเหรอ
ครับอาจารย์
แล้วเพาะเพาะพันธุ์ไว้หรือเปล่า
เพาะไว้ครับอาจารย์สนใจไหมครับโอ้โหแล้วผมมีอีกต้นหนึ่งอาจารย์ที่ผมเพาะไว้อย่างสวยเลย
เออ สวยเลย
ต้นกล้วยไม้ครับ
กล้วยไม้บ้าแล้ว
ใช่ เอาทำไมครับ
เออคุณปลูกกล้วยไม้
ครับ
ผมไม่ชอบ
ทำไมล่ะครับ
เออปลูกเดี๋ยวใกล้โมย
โอ้
ไปละเออ